สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ ตัดหญ้าเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิพาย่างเบิ่งสวน ย่างเบิ่งอัน สวนเจ้าของที่ตัดหญ้าออกเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้ละจ้ะพี่น้อง ให้มันอันซื่อมันก็บ่ซื่อแล้วจ้ะเด้อ เพราะว่า เฮาอัน ย่างเนาะ ข่อยก็ย่างเดียงดับเดียงดับ ข่อยเป็นคน ย่าง แผ่นดินเดียงดับพี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง เนี่ย มึง พาถ่ายเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มาฟังพี่กะ ตะเว็นมืดมืดพี่น้อง ฟังนี่มืด มืดมืดมาฟังพี่ ฟังทางฟังพี่เนาะ นี่ทางฟังคอกม้าข่อยพี่ บ่ธรรมดาเด้ สิพามา เบิ่งกอหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ กอหน่อไม้ข่อยนี่ ปลูกหน่อไม้ไว้ประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็หนึ่งกอ สองกอ สามกอ สี่กอ ห้ากอ หกกอ เจ็ด แปด เก้า 10 พุ้นบ่ มันสิถึงบ่บุล่ะพี่น้อง รถมากลับบ้านล่ะ มันสิถึงบ่บุ บ่ถึงก็ซ่างมันเถาะ เนี่ย ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง เนี่ย ตัดหญ้า แปนเอิดเติดเลยเนาะพี่น้องเนาะ แปนเอิดเติด เอิดเติดเลย นี่ล่ะ ข่อยตัดเป็น 4-5 ชั่วโมงพี่น้อง ตัดจอยกันกับน้องสาวนะ น้องสาวใช้รถใหญ่นำ ข่อยก็ใช้รถไถน้อย รถอัน ตัดหญ้าน้อย ก็บ่แม่นน้อยดอกพี่น้องค่ะ ใหญ่เติบนั่นละ เบิ่งคลองมันติล่ะ คลองข่อยตัดน่ะ ก็สิเป็นประมาณนั้นล่ะพี่น้องนี่ หน่อไม้ข่อยเอาไว้แนวมันพี่น้อง นี่หน่อไม้ไว้แนวเพิ่นเนาะ เบิ่งติล่ะ นั่น เห็นบ่ ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง นี่อันฝั่งที่ถ่ายอยู่นี่ข้างทิศตะวันออกเด้อพี่น้องเด้อ อันนั้นก็ม้าข่อยนั่น ม้าก็อยู่หั่นล่ะ เนาะ โอ้ย ข่อยก็เฮ็ดหลายหลายพี่น้อง แต่แม่นบ่ฮู้จักเมื่อย เฮ็ด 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 มีแต่เฮ็ดกับเฮ็ด ยังวะ พุ้นน่ะนกเพิ่นก็ ถูกใจหล่อนติล่ะ นกก็ได้ ถูกใจหล่อนเพิ่นก็ พากันบินว่อน ตอนแรกๆมีหน่อยๆเด้อพี่น้อง เพิ่นก็ออกแม่แพร่ลูกมาที่เพิ่น มาอยู่กับธรรมชาติเนาะ แปนเอิดเติดเพิ่นก็มักติล่ะพี่น้อง เป็นเฮา เฮาก็มักคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง เบิ่ง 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 บ่แม่นเป็น 40-50 โตแล้วบ่ ประมาณ เบิ่งติล่ะ อันนั้นน้องชายเพิ่นมาจากอันแข่งม้าเนาะ เพิ่นกำลังสิถอยรถม้าไปอัน เอาม้าลงอะนะพี่น้อง นั่นล่ะ นั่นคอกม้าข้อยเด้อพี่น้อง หม่องออกกำลังกายม้านำนั่น เป็นวงกลมวงกลมนั่นเห็นบ่ สิประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ประมาณนี้เนาะ อันถ่ายค่ำหลายมันก็มืดพี่น้องเอ้ย มันมืดมันก็สิได้ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิอัน เอาไว้ส่ำนี่ซะก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวคลิปงวดหน้าข้อยสิถ่ายแต่หัวเว็นแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ สิถ่ายเบิ่ง เนี่ย ประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ประมาณนี้ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อัน ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ข้อยนำเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าข้อยเฮ็ดยูทูบ ข้อยอัน ขอผู้ละแชร์ผู้ละไลค์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ สิได้อันมาไลฟ์สดให้กันเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่าสิมาอยู่ว่าอยู่ออสเตรเลียก็มีธรรมชาติอยู่เด้อพี่น้อง ธรรมชาติยังๆอยู่เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ นั่นล่ะพี่น้อง จั่งใดก็สิเอาไว้ส่ำนี่ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย see you bye.